ง่ายแต่อร่อยวันนี้เราจะมาทำ Focaccia กันนะคะ Focaccia เป็นขนมปังอิตาลีค่ะ ส่วนผสมก็จะมีแป้งอเนกประสงค์ 300 กรัม น้ำอุ่น 200 มิลลิลิตร น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ ยีสต์ 2 ช้อนชา เกลือป่นครึ่งช้อนชา เฮิร์บอิตาลีนะคะ 1 ช้อนชา ใช้เป็นแบบนี้สะดวกดีค่ะ ยีสต์ใช้ยีสต์สำเร็จแบบนี้นะคะ และน้ำมัน olive ค่ะ เริ่มแรกนะคะเราจะใส่น้ำอุ่นลงไปในอ่างผสม ตามด้วยน้ำตาล และยีสต์ค่ะ ให้มันเข้ากันนะคะ ทิ้งไว้ 10 นาทีค่ะ ตอนนี้ยีสต์ใช้ได้แล้วนะคะ มันจะเป็นบับเบิ้ลแบบนี้ค่ะ เป็นฟอง จากนั้นเราใส่เกลือผสมลงไปในแป้งนะคะ แล้วก็ใส่ herb ลงไปในแป้ง ผสมแป้งเกลือและสมุนไพรอิตาลีนะคะ เสร็จแล้ว เราค่อยๆผสมแป้งลงไปในอ่างผสมค่ะ แล้วเดี๋ยวเราใช้มือนวดค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราใส่ olive oil ลงไป เมื่อนวดโอเคแล้วนะคะ เราใส่ olive oil เข้าไปในอ่างผสมนะคะ แล้วใส่ไปในโบ เมื่อนวดจนได้ที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เราใส่ olive oil ลงไปนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราทำการ wrap ค่ะ แล้วนำไปใส่ไว้ในตู้เย็นนะคะ 1 คืนค่ะ ระหว่างที่เราพักแป้งไว้พรุ่งนี้เราจะมาอบนะคะ เราก็มาเตรียม ส่วนที่เราจะใส่บนหน้าขนมปังนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือ bell pepper ค่ะ ครึ่งหัวหรือแล้วแต่ชอบนะคะ มะเขือเทศค่ะ 4-5 ลูกก็ได้ค่ะ มะกอกดำค่ะ สัก 10 ลูกประมาณนี้นะคะ เฟนทารากอนค่ะ คือถ้ามีโรสแมรี่ก็ใช้โรสแมรี่ได้นะคะ หาซื้อได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ มะกอกดำใช้ยี่ห้อนี้อร่อยดีค่ะ ไม่เค็ม มะเขือเทศเราหั่นแบบนี้นะคะ หั่นออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ มะเขือเทศ ต่อมาเรามาหั่น bell pepper ประมาณซีกเดียวก็น่าจะพอ bell pepper เราหั่นยาวแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ หั่นออกมาเป็นลักษณะนี้ ต่อมาเราก็จะมาหั่น มะกอกดำ มะกอกดำก็จะหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้นะคะ ส่วน French tarragon เราไม่ต้องหั่นค่ะ เราสามารถใช้เป็นต้นๆตกแต่งได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันนะคะว่าจะตกแต่งเป็นแบบไหนอย่างไร แล้วพักโดไว้ในตู้เย็น ข้ามคืนนะคะ ประมาณ 18 ชั่วโมง เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราเอามาใส่ถาด นะคะ เริ่มแรกเราใส่ olive oil ก่อน เสร็จแล้วเราเท โดที่ครบ ที่เราหมักไว้ 18 ชั่วโมงในตู้เย็นลงไป ประมาณนี้ แล้วเราก็นวดอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราพักไว้อีก 3 ชั่วโมงค่ะ คลุมผ้าพักไว้อีก 3 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้แป้งเราพักไว้ 3 ชั่วโมงนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ เมื่อแป้งเราครบ 3 ชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็ เกลี่ยแป้งนะคะ ให้เต็มถาด หลังจากนั้นใช้ นิ้ว จิ้มจิ้มจิ้มลงไปนะคะ ให้มันเป็นรู แบบนี้ โอเค แล้วเราก็จะมาเริ่มตกแต่ง อันนี้ก็คือมะเขือเทศที่เราหั่นเตรียมไว้นะคะ อันนี้ก็คือ bell pepper นะคะ อันนี้ก็คือ black olive นะคะ มะกอกดำ แล้วอันนี้ก็คือ French tarragon หรือถ้าใครมีโรสแมรี่ก็ใช้โรสแมรี่นะคะ จากนั้น เมื่อเราจิ้มจิ้มจิ้มเป็นรูเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตกแต่งการ ใส่ลงไป แล้วค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ black olive เยอะก็อร่อยดีค่ะ ใส่ bell pepper ใส่ bell pepper ใส่ bell pepper ลงไป ก็ใส่ มะเขือเทศที่เราหั่นไว้ เอาละค่ะ ใส่พอประมาณนะคะ ประมาณนี้ ก็มีมะกอกดำ มะเขือเทศ bell pepper French tarragon เดี๋ยวเราเอาไปเข้าไปอบกันค่ะ ในอุณหภูมิ 200 องศา 30 นาทีนะคะ 30 นาทีเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ Focaccia เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพอเย็นแล้วเดี๋ยวเรามาตัดแล้วชิมค่ะ เมื่อเอาออกจากถาดอบแล้วนะคะ เราก็ตัดเสิร์ฟค่ะ ด้านในก็จะเป็น texture แบบนี้ จะหอมสมุนไพรของอิตาลีมากเลยค่ะ สามารถทานเป็นอาหารเช้า อาหารกลางวันหรืออาหารเย็นก็ได้นะคะ อร่อยมากๆค่ะ